สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม R เป็น C คนสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวกับรถ SUV นี่นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแท้ 100% กับเจ้า MG ZS-EV คันนี้ของเราเลยในส่วนของตัวด้านหน้านี่เห็นไหมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ projector lens มีไฟ daytime มาให้เนาะแบบนี้นะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับพร้อมกับตัวยางมิชลินเนาะอันนี้นะครับในส่วนของตัวกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเนาะด้านบนนะครับตัวเจ้า MG ZS-EV คันนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวสลูปนะครับเป็นสลูปทั้งบานเนาะอันนี้นะครับยาวๆแบบนี้นะครับด้านท้ายก็จะเป็นรถ SUV แบบนี้นะทุกคนเนาะนี่นะครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะครับเนาะโอเคเลยถ้าเกิดใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ 100% นะทุกคนเนาะออปชั่นผมบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นครบมากนะครับไม่มีการกักออปชั่นใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับเพราะคันนี้ชาร์จแบตนะครับเป็นการชาร์จไฟฟ้าแท้ 100% จากตัวด้านหน้าตรงนี้เนาะใครที่กำลังตามหาอยู่ทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับและใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ